สำหรับน้องแมวที่มีอาการดังนี้ แมวเดินขาหลังกระเพลก แมวกล้ามเนื้ออักเสบ แมวเดินขาลาก แมวขาบวม แมวโดนกัดเดินไม่ได้ แมวฉีดยาแล้วเดินไม่ได้ อาการเหล่านี้อาจเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น 1. มีปัญหากล้ามเนื้ออักเสบหรือเอ็นอักเสบ 2. มีปัญหากระดูกหักหรือเคลื่อน ต้อง xray ดูว่าหักกี่ตำแหน่งหักอย่างไร ใช้การดามหรือไม่ หากดามเฝือกต้องใช้เวลาประมาณ 1-2 เดือนถึงจะถอดเฝือกได้ หากต้องผ่าตัด แมวต้องกลับมาลงน้ำหนักที่ขาได้ส่วนใหญ่ประมาณ 1-2 สัปดาห์ แต่ก็ขึ้นกับว่ากระดูกหักมานานหรือไม่ หรือหักมาหลายตำแหน่งก็อาจใช้เวลามากกว่านั้น 3. มีปัญหาทางระบบประสาท แมวมักจะเดินขาลาก ขากระเพก เดินไม่ลงน้ำหนักที่ขา ไม่กระโดด ไม่ลุก หรือ 4. มีปัญหาลิ่มเลือดอุดตันในเส้นเลือดที่จะไปเลี้ยงสองขาหลัง อาการสองขาหลังเป็นอัมพาตมีพบในรายที่น้องแมวเป็นโรคหัวใจ การวินิจฉัยใช้การคลำ การเอ็กซเรย์ การตรวจระบบประสาท การรักษา หากเป็นอาการดังกล่าว ใช้ยาประมาณ 1-2 สัปดาห์ก็จะหาย มีปัญหาทางระบบประสาท ก็ใช้ยาทางระบบประสาท หากเป็นปัญหาอื่นๆที่หนักกว่านี้อาจจะต้องผ่าตัดนะครับ CalFlex ช่วยบำรุงระบบประสาท ลดอาการปวด ลดบวมให้น้องแมวได้ แนะนำให้กินวันละ1เม็ดโดยการบดละเอียดผสมกับอาหารหรือนม ด้วยรักและหวังดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ